สวัสดีครับ กลับมาพบคลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป เอ่อ ขั้นสูงหน่อย แล้วก็เป็นการทำ last two center นะครับ เป็นการจัดชิ้น center ชิ้นสุดท้ายนะ คู่สุดท้าย สองคู่สุดท้ายนะ ซึ่งวิธีการก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กรณี โดยประมาณคิดว่านะ ไม่น่าจะเกินประมาณเนี้ย นะครับ เพราะว่า คิดว่าใช่นะ เออ วิธีการเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับ ก็อาศัยความเข้าใจของผู้เรียนแล้วก็ ความพยายามนะครับ ทุกคนทำได้อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าฝ่าฟันไปได้ก็สามารถที่จะทำเวลาต่ำกว่า สอง นาทีหรือว่านาทีครึ่งได้เลยนะครับ เอ่อ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ เอจ ด้วย เดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้าๆนะ ทีนี้มาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ ก็ the last two center เนาะ อันแรกครับ ก็คือปกติเลย beginner เนาะ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ อ่าผิดอัน เป็นอย่างนี้เนาะ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง อันต่อไปครับ อันนี้ ก็เป็นการสลับ เขาเรียกอะไร สองชิ้นที่เป็น edge ของ center นะครับ ซึ่งวิธีการก็ จะยากนิดนึง หรือเปล่า ไม่ยากหรอก ถ้าทุกคนตั้งใจ ขึ้น ซ้าย กลางขึ้นครับ บนขวาครับ ขวาลง บนซ้าย แล้วก็ลงลงครับ อีกรอบนะครับ ดูนะครับ สับสองคู่นี้เนาะ ขึ้น ซ้าย กลางขึ้น บนขวา ขวาลง บนซ้าย แล้วก็กลางลงนะครับ ประมาณนี้ อันต่อไป อันนี้ครับ อันนี้ก็คือ ดูนะครับ ขึ้นซ้ายลง ก็คือเมื่ออันนี้เป็นสองอันที่อยู่ด้านล่าง และอันนี้อยู่ด้านบนนะครับ ขึ้นซ้ายลงนะครับ อันต่อไป อันนี้ครับ อันนี้อยู่ด้านบน เออ แต่ว่า อันนี้ดูอย่างนี้นะครับ คือคล้ายๆเมื่อกี้แหละ แต่มันคือขึ้นขวาลง ผมทำให้พยายามให้มันเป็นกรณีตรงข้ามนะ อาจจะ มองไม่ค่อยยากมาก คิดว่านะ ขึ้นขวาลง อีกรอบนะครับ ขึ้นขวาลง นะครับ อันนี้อาจจะดูแล้ว เฮ้ย มันไม่ได้อะไรเลยว่ะพี่ มันดูมาถึงตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกนะครับ อ่ะ ดูต่อนะครับ อันนี้ครับ มันไม่สามารถทำเหมือนเมื่อกี้สองอันที่ผ่านมาได้ นะครับ ซึ่งมันก็มีวิธีการของมัน ดูนะครับ ชิ้นนี้อยู่ด้านล่างเนาะ อย่างนี้ จับแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นขวาลง เอาใหม่ครับ พูดผิดครับ ขึ้นซ้ายลงขวา ขึ้นขวาลง อ่ะ อีกรอบนะครับ ขึ้นซ้ายลงขวา ขึ้นขวาลง อ่ะ ถ้าดูไม่ทัน ลองไปกอดูเอานะครับ อันต่อไปเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่คนละฝั่งนะครับ ดูชิ้นนี้เป็นหลักอาจจะคนละฝั่งนะครับ วิธีการคือขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นซ้ายลง ดูใหม่นะครับ ขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นซ้ายลง ประมาณนี้ หลักๆประมาณนี้นะครับ อันต่อไปเดี๋ยวมาดูอันต่อไปกัน อันนี้นะครับ อันต่อไป อันต่อไปก็คือดูนะครับ เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ วิธีการคือ ขึ้น ขวา ลง ขวา ขึ้น ขวา ลงนะครับ อีกรอบนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ขึ้น ขวา ลง ขวา ขึ้น ขวา ลง ง่ายเนาะ ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ อันต่อไปอันนี้ครับ เป็นตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่นะ วิธีการคือ อันนี้จะไม่ตรงกันข้ามมากอ่ะ เออ ขึ้น นะครับ ขึ้น บนสองครั้ง ลง บนซ้าย ขึ้น บนสองครั้ง แล้วก็ลงนะครับ อีกรอบนะครับ ดูนะครับ เป็นกรณีนี้ ขึ้น บนสองครั้ง ลง บนซ้าย ขึ้น บนสองครั้ง ลงนะครับ ดูกรณีลองไปกอดูเอากันนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ อีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะ ดู ดูภาพ ลอง สต็อป แล้วก็ดู แล้วก็ลองวาดใส่กระดาษก็ได้นะครับ เออ มันจะได้แบบว่าเห็นภาพมากขึ้น เพราะว่ายังไม่ทำ เออ ตัวภาพอันนี้ให้นะ ดูนะครับ ขึ้นซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ลง นะครับ อีกรอบนะครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ลง ประมาณนี้ อันต่อไปอ่ะ อันนี้ครับ อันนี้จะคล้ายๆกรณีที่ผ่านๆมานะครับ ดูวิธีการคืออันนี้ขึ้นมา เราฟลิปมาตรงนี้นะครับ ขึ้น บนสองครั้ง ขวาลง บนขวา ขึ้น บนสองครั้ง ลงนะครับ อ่ะ อีกรอบนะครับ อ่ะดูใหม่นะครับ ขึ้น ดูภาพก่อนนะครับ stop ไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ดูอ่ะ ขึ้น บนสองครั้ง ลง บนขวาขึ้นบนสองครั้งแล้วก็ลงนะครับประมาณนี้ อันต่อไป อันนี้ครับเป็นรถถัง รถถังทั้งคู่เลยเห็นไหม มันเคยสลับตรงกลางแต่นี้มันต้องสลับด้านข้างนะครับซึ่งวิธีการก็ไม่ยากไม่ยาก ขึ้นขวาลง ซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงนะครับ อ่ะแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ดูใหม่นะครับ ขึ้นขวา ลงซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลง อ่ะต่อไปครับ อันต่อไปเป็นเป็นรถถังแล้วข้างบนเป็นปลาคู่นะครับอืมอันต่อไปข้างบนเป็นรถถังแล้วข้างบนเป็นปลาคู่นะครับซึ่งวิธีการคือดูนะครับ ขึ้นขวาลง บนสองครั้งแล้วก็ขึ้นขวาลงนะครับ อ้าวผิด เดี๋ยว อีกรอบนะครับดูใหม่อ่ะ ขึ้น ขวา ลง บนสองครั้งแล้วก็ขึ้นขวาลงอ่ะลองกอดูช้าๆทีละ move มัน move น้อยอ่ะมันน่าจะทำได้นะครับอันต่อไปอันนี้ครับ เป็นแบบนี้หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับให้เราเซตเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้ววิธีการคือขึ้น บนสองครั้งแล้วก็ลงนะครับอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายแค่เหมือนสี่คูณสี่เหมือน ใน beginner เลยขึ้น บนสองครั้งแล้วก็ลงประมาณนี้นะครับ อันต่อไป อ่ะ อันนี้นะครับ ดูนะครับอันนี้จับแบบนี้เนาะจับแบบนี้ได้ไหมได้นะครับจริงๆ ขึ้น บนสองครั้ง ลง บนสองครั้งแล้วก็ขึ้นขวาลงนะครับ ขออีกรอบนะครับดูใหม่นะครับ ขึ้น จับนี้นะดูดูอันนี้เป็นแถวอันนี้มันแตกจากกันนะครับขึ้น บนสองครั้งลง บนสองครั้งแล้วก็ขึ้นขวาลง นะครับประมาณนี้ ชิ้นต่อไป อ่ะชิ้นนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างง่ายก็คือเซตสองอันนี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ ขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นสองครั้งลงนะครับ อีกรอบนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นบนสองครั้งลง ไม่ยากไม่ยากกรณีนี้ อีกอันนึงเป็นตรงกันข้ามนะครับ อันนี้ อ่ะ ดูนะครับ วิธีการคือ ขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ อ่ะ อีกรอบนึง เป็นแบบนี้นะ พยายามเซต ถ้าเกิดมันเป็นภาพนี้ก็พยายามเซต หรือภาพนี้ก็ลองพยายามเซตให้มันเหมือนที่ผมเล่นก่อนนะครับ ขึ้นขวาลงซ้ายขึ้น บนสองครั้งแล้วก็ลงนะครับ ชิ้นต่อไปใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกสองชิ้นนะครับ สอง สองรูปแบบนะ แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ดูนะครับ คล้ายๆเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเป็นตรงกันข้าม ตรงกันข้ามหลายตลบอ่ะ เออ วิธีการคือขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงนะครับ อ่ะ อีกรอบนะครับ ขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วครับ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้วิธีการคือ ขึ้น ซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะ อีกรอบนะครับรอบสุดท้ายละ ขึ้น ซ้าย ลง ขวา ขึ้น ซ้าย ลง นะครับ ประมาณนี้ หลักๆก็คือมีอยู่ประมาณสิบเจ็ดตัวนะครับ สิบแปด ตัว อืม ประมาณ สิบแปด ตัวนะครับ ในการทำ last two center ซึ่งทั้งหมดที่ผมสอนไปเมื่อกี้มันก็คือทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่มีละ ผมได้ไปแอบดูรูปภาพมานะครับ จริงๆแล้ว ก็คือว่าทีเนี้ยวิธีการฝึกก็พยายามค่อยๆฝึกนะครับ ค่อยๆสังเกตว่า move แต่ละ move เนี่ยมันสามารถพลิกยังไงให้ได้เร็ว อาจจะมีกรณีที่เร็วกว่านี้ หรือว่าดีกว่านี้ finger trick เข้ากับมือกว่านี้นะครับ ก็ลองประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ไม่ยากมาก ถ้าทุกคนตั้งใจนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดฝึกสำเร็จแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับ หลังจากเรียนจนครบแล้วฝึกได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้มัน advance มาก แล้วก็ยังมี ห้าคูณห้า ที่ advance กว่านี้นะครับ และยากกว่านี้ ยังไงเดี๋ยวไปรอชมนะครับ ถ้าทุกคนตั้งใจทำได้แน่นอนนะครับ ผมเชื่อ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ